สมศักดิ์กับพิชัยตกลงเป็นหุ้นส่วนการตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดอ่ะตั้งหุ้นส่วนจำกัดแล้วโจทย์จะต้องบอกมาคุณดูบ่อยๆคุณจะพอจำโครงสร้างเลยถ้ามันเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัด หจกเมื่อไหร่มันจะบอกมาเลยว่าใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ แล้วเขาบอกว่าเขามาลงหุ้นกันคนละห้าแสนนะ
ค่ะ
สมศักดิ์จำสมศักดิ์จำกัดความรับผิดพิชัยไม่จำกัดอ้าวดังนั้นผมเดาไว้เลยเมื่อพิชัยไม่จำกัดพิชัยก็ต้องเป็นผู้จัดการ ทำแบบอาจารย์เจี๊ยบบอกเลย พี่ชัยผู้จัดการต้องสองลงทุนคนละห้าแสนก็ปกติห้างส่วนจำกัดนี้ได้จดทะเบียนและเปิดการมาสองปีแล้วต่อมาพี่ชัยซึ่งเป็นผู้จัดการอ่ะ ไม่อยู่เนื่องจากเดินทางไปต่างประเทศจึงมอบหมายให้สมศักดิ์จัดการงานของห้างทั้งหมดโอ้โหคล้ายๆจบเมื่อกี้เลย
อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะว่าการมอบหมายดังกล่าวนี้จะเห็นเลยในโจทย์ไม่ได้เขียนว่าทำหนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์แต่อย่างใดแปลว่าไม่ใช่เป็นการมอบอำนาจทางกฎหมายนะ
อืม
กฎหมายไม่ยอมรับ
ส่วนสมศักดิ์ได้ทำสัญญาซื้อเหล็กเส้นจากวิไลมาขายในยายของห้างเป็นเงินห้าแสนบาทต่อมาเมื่อหนี้ถึงกำหนดห้างไม่มีเงินชำระหนี้วิไลจึงเรียกฟ้อง ให้พิชัยและสมศักดิ์ร่วมรับผิดร่วมกัน
ค่ะ
สมศักดิ์อ้างว่าห้างส่วนจำกัดยังไม่เลิกคือมันมันไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายในอนาคตด้วยว่าถ้าห้างยังไม่เลิกเนี่ยไอ้หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดเนี่ยจะไปฟ้องเขายังไม่ได้ประมาณนี้นะแต่ว่าเรายังไม่ไม่ต้องไปมองประเด็นตรงนั้น เจ้าหนี้ของห้างจึงฟ้องหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดมิได้อะ
เขาอ้างเขาอ้าง
เขาอ้างนะ และสมศักดิ์
ก็
ได้ส่ง ลงหุ้นไปครบแล้วจึงไม่ต้องรับผิดชอบต่อไปดังนี้ให้ท่านวินิจฉัยว่าข้ออ้างของสมศักดิ์ได้ไหม
ฟังขึ้นไหมไม่ได้ไม่ไม่ขึ้นนะคะ
ฟังขึ้นไหม ทำไมอ่ะมันมันยังไง
เพราะสมศักดิ์เนี่ยเขาสอดค่ะอาจารย์
อ๋อแปลงสภาพอีกแล้ว
ค่ะเพราะสมศักดิ์เขาเป็นหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดนะคะและได้รับมอบหมายเนี่ยจากนายพิชัย
อืม
นะคะว่าให้ไปทำงานให้กับการซื้อขายดังนั้นก็ย่อมทำให้บุคคลภายนอกเขาเข้าใจผิดอยู่แล้วว่าเป็นผู้จัดการงานของห้างดังนั้นเจ้าหนี้ของห้างคนนั้นที่เข้าใจผิดนั้นนะคะสามารถฟ้องให้นายพิชัยในฐานะสอดเนี่ยเข้ามาจัดการงานของห้างหุ้นส่วนเอ้ยเข้ามารับผิดชอบในห้างหุ้นส่วนได้เลยทั้งคู่เลยค่ะ ทั้ง
แบบไม่จำกัดด้วย
ใช่แบบไม่จำกัดจำนวนทั้งสมศักดิ์และพิชัยค่ะ
งั้นถามอาจารย์เจี๊ยบตรงข้าม ถ้า พิชัยเนี่ย เป็นผู้จัดการเนี่ยเขาบอกให้สมศักดิ์ไปทำให้แล้วเขาทำหนังสือมอบอำนาจเป็น เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลยได้มอบอำนาจให้
และติดอากรสแตมป์เรียบร้อย
อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกฎหมายอย่างแบบนี้แล้วเนี่ยสมศักดิ์จะต้องรับผิดชอบต่อไปไหม ไปทำงานแทน
สมศักดิ์ไม่ต้องรับผิดชอบค่ะต่อการชำระหนี้ดังกล่าวคือเจ้าหนี้ห้ามฟ้องสมศักดิ์เพราะเจ้าหนี้รู้ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่หุ้นส่วนผู้จัดการและเขาได้รับมอบอำนาจมา
เออนะข้อสอบมันเคยมีนะเขียนอย่างนี้เลยเนี่ยเขียนแบบนี้เลยคุณอย่าไปคิดเองนะฮะว่าเขาทำหนังสือมอบอำนาจเขาเขียนแค่เพียงได้มอบหมายให้แปลว่ายังไม่ได้ทำหนังสือมอบอำนาจ ดังนั้นก็เป็นเหมือนสอดนั่นแหละ
ค่ะก็
ก็เลยต้องรับผิดชอบไป
กรณีสอดนะคะต่อบุคคลภายนอกสมศักดิ์ต้องร่วมรับผิดต่อบุคคลภายนอกแบบไม่จำกัดจำนวนเหมือนพี่ชัยในฐานะของหุ้นส่วนผู้จัดการเลยนะ
อืม
แต่กรณีภายในก็ไล่เบี้ยกันเอาหมายความว่าพี่ชัยเองเนี่ยก็มาคุยกับสมศักดิ์เลยสมศักดิ์ก็เรียกเอาเงินกับพี่ชัยได้เลยเพราะตัวเองเป็นหุ้นส่วนแบบจำกัด
ครับ